Hm. Herrlich. Herrlich.
Gut gemacht.
Och, das habt ihr aber fein gebastelt.
จะไปส่งผลไม้ให้เพื่อนที่กรุงเทพค่ะ ฝนตกอีกแล้วค่ะ ฟ้ามืดครึ้มมาเชียว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ถึงไปรษณีย์แล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ ของเรา น้องเขากำลังเตรียมจะแพ็คของส่งไปให้ เริ่มแรกก็เอาโฟเลียนลงก่อน หลังจากนั้นก็ตามไปด้วยมะละกอลูกหนักๆของเราเลย โอ้แบบนี้ ดูขั้นตอนการแพ็คนะคะ อ้าว นี่เลย ลูกที่สามลงไปแล้ว พร้อมกล้วยหอม นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับฝาปิด
Sie ist Profi, das sieht man.
เรียบร้อยแล้วค่ะ พัสดุของเราพร้อมกับหมายเลขรอส่งเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้บริการของไปรษณีย์ไทย อะไรก็รวดเร็ว เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าประมาณวันพรุ่งนี้ก็จะถึงแล้วนะคะ รอรับรอรับกันเลยจ้า มาเดินตลาดกับวารุตาด้วยกันค่ะ มาร้านค้าของชุมชนค่ะ สามีหยิบอะไร อ๋อ ยาสีฟัน
มันนอกอ้าว
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
อ๋อ
สลิดเท่าไหร่ขายไหน
อ้าวเป็นหกสิบบาท
อันเดียวเหรอ
โอ้ยถั่วของย
อ่าเจ้าสามคำ
เนี่ย
าย
สาวฝากอะไรมาหรอ
มีมะขามอ่อนด้วย
มะขามอ่อนด้วยค่ะ ไม่เอาเหรอ
ถุงละสิบบาทสิบบาทเหรอยาย
ถึงหกสิบบาทเดี๋ยวตังค์ก้อนไป
บาทค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
ตังค์ เห็นเลย
อันเนี้ยอันนี้ยี่สิบอันนี้สิบบาท
อ๋อ ถั่วสิบบาท มีสะเดา มีหัวกระชาย สิบบาทสิบบาท
เอาสลิดมันล่ะ หมดแล้วถามกันหมด
อันนี้คือขนม
อ่า อันนี้ก็ขนม
เขาเรียกขนมอะไรคะ
เนี่ยมันกิม
อ๋อ ขนมปลากิม น่าทานมากๆเลยค่ะ ขนมปลากิม ใครยังไม่เคยกินมานี้เลยจ้า
สิบบาทสิบบาท
สิบบาท สิบบาทจ้า ขนมถ้วยไม่ได้กินนานแล้วของอร่อยอร่อยค่ะ ขายเป็นกล่องกล่องละยี่สิบบาท ยี่สิบบาทเลยจ้า เต้าหู้ทอดค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ อืม อร่อย วันนี้มานั่งอยู่ในร้านกาแฟสามีสั่ง กาแฟดำแล้วก็ขนมปังนมสดค่ะ อืม อุ่น แต่กูด พร้อมกับขนมปังนมสด มาดื่มกาแฟนอกบ้านกันค่ะ กาแฟดำกับขนมปัง อืม ร้อยไหม ร้อยร้อย
Alright.
อืม ร้อยร้อยร้อยอืม
Wie Pudding.
อ่าสามีบอกว่าเหมือนกินพุดดิ้งเลยค่ะ พร้อมกับกาแฟดำมาอร่อยด้วยกันค่ะ
Ja. Schmeckt sehr gut.
อืม บรรยากาศนอกร้าน ขนมถ้วยนานแล้วนะคะ ไม่ได้ชิมวันนี้ได้โอกาสชิม อืม เต็มปากเต็มคำ นุ่มละลายในปาก อืม อืม อร่อย นี่ของสามีขนมปัง ส่วนของวารุตา ไทยไทยต้องแบบนี้ค่ะขนมถ้วย อือหือ นี่เลย วันนี้ได้โอกาสออกนอกบ้าน มานั่งทานกาแฟด้วยกัน อืม อือหือ อือหือ อืม อืม เยี่ยมเลยจ้า
Gabel wenn das viel ist.
แต่โอสามีบอกว่าลองขนมปังหน่อยไหมเธอ อืม เนื้อนุ่มมาก หวาน กินคู่กับกาแฟดำ โอเคเลยค่ะ อือหือ อื้อหือคำโตโตโต อืม
ถ้าวันนี้เขายังไม่เข้ามาลงไฟล์ใหม่นะก็ผ่านไปก่อนนะคะ
อือหือ อืม เต็มปากเต็มคำ อื อืม อืม หมด หมดอีกแล้วค่ะ หมดเสมอคลีนจริงๆ สามีถือค้อนไปแล้วค่ะ จะเอาไปทุบหัวใครอะเธอ ทุบหัวใครก็ทุบนะ แต่อย่ามาทุบหัวฉันแล้วกัน ไปเลยจ้า ไปเลย ตามด้วยห้างสรรพสินค้า วันนี้เป็นวันออกนอกบ้านของเราจริงๆเลยค่ะ แวะมาทุกครั้งจะต้องแวะมาแผนก มันฝรั่งทอด ชอบอะไรกันนักกันหนานะเธอเนี่ย ซื้อทุกครั้งเลย ขอแวะคาเฟ่นี้ค่ะ อีกหนึ่ง ที่คุณเธอปรารถนานั่นก็คือเครื่องดื่มสีดำ กินยังไงก็ไม่อ้วน กินยังไงก็น้ำหนักก็เริ่มลดลง ลดลง ลดลงทุกวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วารุตามีสิ่งดีๆจะมาบอกให้กับทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันเกิดของแม่ย่าครบ แปดสิบแปด ปีสมบูรณ์ แล้ววันนี้เป็นวันพิเศษแล้วแม่ย่าทำอะไรในวันเกิดของเธอบ้าง ใครทำอะไรใครทำอะไรอย่างไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันด้วยกันค่ะ
Ne, dass nur mal jemand zum Gucken kommt.
Ja, genau. Ja,
Ne? Ja, ja.
ja. Ja.
Jetzt bist du aber kaputt.
Danke, danke. Mein Gott, jetzt ist ja was geschafft.
Ja,
Ja.
Genau.
wunderbar.
Ein herrliches Geburtstagsessen.
Herrlich, herrlich, ja, da freue ich mich sehr drauf. Vor allen Dingen das viele Gemüse da drin ist, das habe ich sehr gerne, ne?
Ja.
Klar.
Ja.
Ja, dann probier mal.
Darf, darf ich, darf ich schon anfangen?
Ja, natürlich. Ja, klar.
Probier mal.
Herrlich. Herrlich.
Gut gemacht.
Och, das habt ihr aber fein gebastelt.
Gebastelt.
Ja.
Mhm. Mhm.
Ja, die vielen äh,
Extra viel Kleber reingetan.
Obst, oh, äh, Gemüsesorten schnippeln und so weiter.
Mhm. Ist sehr lecker geworden, ja.
Na gut, oder?
Mm. Mm.
Mhm.
Ach, ist das was Feines.
เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าลูกสาวของวารุตาได้เชิญแม่ย่ามานั่งทานสิ่งที่เธอชอบนั่นก็คือผัดหมี่วันนี้ลูกสาวทำผัดไทยให้แม่ย่ากินค่ะและช่วงระหว่างรอเพื่อที่จะให้แม่ย่าไม่เบื่อก็ให้เธอทำในสิ่งที่ชอบนั่นก็คือรีดผ้าพับผ้าซึ่งเป็นสิ่งที่แม่ย่าชอบมาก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 ความที่เธอเป็นคนแบบขยันขันแข็งอยู่ไม่นิ่งประมาณนั้นเธอมาอยู่ที่ประเทศไทยเธอก็มีอะไรทำเยอะแยะมากมายแต่พอกลับไปอยู่ที่ประเทศเยอรมันเธอก็กลายเป็นคนแก่ที่ขี้เหงาเพราะว่าอยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วมันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากมายฉะนั้นมันก็เลยไม่มีงานทำให้เธอมันก็เลยกลายทำให้เธอมีความรู้สึกแบบแบบชีวิตมันมันมันไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่เธอโหยหาเรื่องของการทำงานฉะนั้นพอลูกสาวเชิญเธอมาที่บ้านมาเลี้ยงฉลองให้กับเธอในเนื่องในวันเกิดของเธอเธอก็ขอเลยมีงานอะไรให้ฉันทำบ้างเราก็เลยจัดให้แบบเต็มๆไปเลยค่ะเอาไปเลยค่ะแม่ย่าช่วงระหว่างรอแล้วทุกคนก็จะได้เห็นนะคะว่าคือแม่ย่าจะเป็นคนชอบเส้นมากเธอเป็นเด็กเส้นเธอชอบเส้นไม่ว่าเส้นสปาเกตตี้เส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นน้อยเส้นอะไรทุกเส้นเธอชอบจริงๆก็เลยบอกได้เลยว่าเธอนี่คือเด็กเส้นแล้วมาเจอผัดไทยฝีมือของลูกสาวของวารุตาอีกอือหือดูอาการเธอแบบอื มันอร่อยมากอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นของขวัญที่สำหรับคนสำหรับแม่ย่าเธอบอกว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุด แล้วเหนือกว่านั้นลูกสาวก็ก็ได้ซื้อบัตรคอนเสิร์ต ก็เต้นบัลเล่ให้กับแม่ย่าด้วย จะได้ไปดูพร้อมกันในสิ้นปีนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆ ที่ลูกสาวมอบให้กับแม่ย่า ซึ่งทำให้วันนี้กลายเป็นอีกวันหนึ่ง เป็นวันที่สำคัญที่จะต้องจดจำกันตลอดไปเลยค่ะ วรุตา ในฐานะลูกสะใภ้ก็ขออวยพรให้แม่ย่าได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆค่ะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือต้องขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่คอยเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเราด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ ขอให้ทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทั่วหน้าค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กับวรุตาด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย